เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะได้ไพ่6ถ้วยนะคะ ถือว่าช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ คุณอาจจะหยิบจับงานเก่าๆนะคะ ออกมาทำนะคะ หรือบางคนมีสินค้าเก่าๆสำหรับคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ มีสินค้าเก่าๆที่ค้างสต็อกอยู่นะคะ เอาออกมาเคลียร์นะคะ เอาออกมาขายก็จะได้เงินได้ทองนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเอาโปรเจกต์เก่าๆนะคะ ปัดฝุ่นออกมาทำนะคะ ก็ถือว่าได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะ บางคนทำงานประจำอยู่นะคะ ก็อาจจะมีบริษัทเก่าๆของเรานะคะ มาเรียกตัวเรากลับไปทำงานนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนรับราชการก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ หน่วยงานเก่านะคะ หรือ สถานที่เก่าๆนะคะ เรียกเรา ที่เราเคยทำงานร่วมกันนะคะ กลับไปทำงานใหม่รับตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่กว่าที่ดีกว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะคะ เกี่ยวข้องกับคนเก่าๆนะคะ ของเก่าๆหรือโปรเจกต์เก่าๆนะคะ ที่ยังคงค้างอยู่นะคะ หรือบางคนทำงานอิสระอย่างนี้นะคะ บางคนที่เคยว่าจ้างงานเรานะคะ ก็ตามหาตัวเรานะคะ แล้วก็เรียกเรากลับไป ทำงานให้เขาให้รับงานเขาอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอบริวารเก่าๆนะคะ เช่นว่าลูกน้องเก่าๆที่ออกไปนานแล้วนะคะ กลับมาหาคุณนะคะ ในเวลาที่คุณต้องการตัวเขาพอดีก็ได้นะคะ หรือได้เจอเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้เจอมานานมากนะคะ แต่ไม่ได้เป็นสาระที่แย่นะคะ เป็นอะไรที่ดีนะคะ มีการต่อยอดได้นะคะสำหรับการเงินโชคลาภก็ได้จากเพื่อนฝูงนะคะ ได้จากบุตรบริวารนะคะ หรือได้จาก แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กๆนะคะ เช่นกุมารทองไอ้ไข่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับการเรียนนะคะ เพื่อนๆกับน้องเองนะคะ ก็ช่วยกันติวนะคะนำพาซึ่งการความสำเร็จในเรื่องของการเรียนมาสู่ เพื่อนฝูงเรานะคะ มาสู่กลุ่มของเรานะคะ ช่วยกันติวแข่งกันเรียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับการเรียนไม่ได้มีอุปสรรคนะคะสำหรับความรักคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะ อาจจะก่อนหน้าที่จะมาเป็นแฟนกัน อาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนมัธยมอย่างนี้นะคะ ก็มาคบหากันนะคะ หรือเป็นลักษณะว่าแฟนเก่านะคะ หวนกลับมาคบหากันอย่างนี้นะคะ ก็คบกันอย่างราบรื่นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะสำหรับคนโสดก็ถือว่า คุณก็จะได้พบรักเก่าๆนะคะ ที่เลิกลากันไปนานแล้วนะคะ หวนกลับมาให้ความสำคัญหรือแสดงความชัดเจนในการที่อยากคบหาคุณนะคะ หรือมิเช่นนั้นนะคะ เพื่อนที่คุณสนิทสนมนะคะ เคย พูดคุยกันนะคะ อยู่ๆก็เปลี่ยนสถานะจากเพื่อนนะคะ เพื่อนสนิทกลายมาเป็นแฟนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันไม่ต้องปรับตัวอะไรกันเยอะเลย ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะก็ถือว่าช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางบ่อยนะคะหรือติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศอย่างนี้นะคะมากขึ้นนะคะเดินทางไกลเยอะนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานหรือธุรกิจการค้านะคะแต่ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะบางคนก็อาจจะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนะคะมาขายนะคะหรือเราอาจจะต้องเดินทาง ไปดูงานหรือสั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศมาขายอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าธุรกิจการงานเป็นไปด้วยดีนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำงานอิสระนะคะรับราชการอะไรต่างๆก็ถือว่าช่วงนี้เป็นแนวโน้มที่ดีบางคนรับราชการก็อาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงกับภูมิลำเนานะคะหรือโยกย้ายไปรับตำแหน่งในที่ไกลออกไปนะคะแต่ถือว่า ให้คุณเปลี่ยนแปลงก่อนเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองไม่ต้องกลัวที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับการเงินโชคลาภก็ได้จากทางไกลนะคะสำหรับการเรียนนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่น้องมุ่งมั่นฟันฝ่านะคะบางคนใกล้จบการศึกษานะคะก็เร่งสปีดอย่างนี้นะคะก็ถือว่าผลการเรียนผลการสอบเป็นไปด้วยดีนะคะหลังจบการศึกษาอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศได้นะคะหรือได้มหาวิทยาลัยที่เราจะต้องไปเรียนต่อไกลออกไปอย่างนี้ก็ได้นะคะแผนของเราเหมือนอยากไปเรียนไกลเพื่อที่จะหาประสบการณ์ก็ได้ นะคะสำหรับความรักนะคะก็ถือว่า ช่วงนี้คนที่มีคู่นะคะคุณอาจจะพบรักกับคนต่างชาติหรือคนทางไกลนะคะหรือคนทำงานต่างจังหวัดไกลๆหรือรับราชการไกลๆนะคะก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคนะคะเพราะว่าตอนนี้โลกออนไลน์ก็มาแรงนะคะสามารถที่จะพูดคุยกันได้ตลอดเวลานะคะสำหรับความรักของคนโสดนะคะก็ถือว่าคุณอาจจะพบเจอกับคนต่างชาตินะคะหรือคนอยู่ทางไกลคนทำงานไกลหรือรับราชการไกลๆหรือทำธุรกิจอยู่ต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นไปด้วยดีนะคะค่อยๆพัฒนาไปนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่7เหรียญนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณหยิบจับเป็นเงินเป็นทองนะคะคุณอาจจะต้องมีการลงทุนในเรื่องของธุรกิจค้าขายของคุณนะคะแต่ถือว่าลงทุนไปก็ต่อยอดได้นะคะอาจจะซื้อทรัพย์สินเพิ่มนะคะซื้อที่ดินเพิ่มหรือซื้อรถซื้อลานะคะมาใช้ในธุรกิจการค้าของเราหรือใช้ส่วนตัวนะคะก็ถือว่าจะได้ออกรถใหม่ได้ซื้อบ้านใหม่ได้ซื้อที่ดินใหม่นะคะซื้อสถานประกอบการใหม่นะคะมีการลงทุนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะถือว่ามีความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งในชีวิตเรานะคะไม่ว่าเราจะทำงานอาชีพใดก็ตามก็ถือว่าต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะคะแม้ว่างานประจำหรือรับราชการนะคะบางคนก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าล้วนแต่เป็นไปในทางที่ดีนะคะธุรกิจการค้าก็มีกำไรเข้ามานะคะสำหรับการเงินโชคลาภก็ถือว่าได้จากการงานนะคะจากการเสี่ยงก็ยังพอมีนะคะแต่มันก็ไม่ได้เน้นนะคะสำหรับการเรียนถือว่าช่วงนี้น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะคะผลการเรียนผลการสอบก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะตามเกณฑ์มาตรฐานทุกอย่างนะคะก็ถือว่ามุ่งมั่นตั้งใจเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีเองนะคะสำหรับความรักนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คนที่มีความรักนะคะมีคู่อยู่แล้วก็ถือว่า ช่วยกันสร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่นนะคะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินการงานนะคะเก็บหอมรอมริบบางคนก็อาจจะเก็บเงินแต่งงานนะคะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างนี้ก็ได้นะคะในอนาคตมีความมั่นคงขึ้นนะคะในการคบหากันนะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้อาจจะบ้างานนิดนึงนะคะเลยไม่ได้มองหาใครสักคนนะคะก็อาจจะมีใครบางคนแอบชอบคุณอยู่นะคะก็มองรอบๆบ้างนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่ Hermit นะคะไพ่ฤาษีก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะปลีกวิเวกนะคะไม่ได้พบปะผู้คนเท่าไหร่นะคะไม่ได้พบปะสังสรรค์ใครเท่าไหร่หรือมิเช่นนั้นก็อาจจะทำงานทำการก็ต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักทำงานประจำหรือรับราชการอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะอย่างรับราชการก็อาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานมานะคะใหญ่โตขึ้นนะคะมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะหรือคนทำงานประจำก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังนะคะ หรือเป็นช่วงที่เราอาจจะต้อง ทุกๆอาชีพนะคะอาจจะต้องเหมือนไปทำบุญมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านก็จะบันดาลโชคลาภในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของธุรกิจค้าขายนะคะก็ถือว่าปังนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะอยากได้โชคลาภการเงินการทองนะคะก็ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะท่านก็จะบันดาลโชคลาภให้เรานะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหนุนหลังในเรื่องของหน้าที่ การงานนะคะช่วยเหลืออุปถัมภ์เราทั้งเรื่องเงินทุนหรือคำแนะนำให้คำปรึกษาต่างๆนะคะการเงินโชคลาภก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพูดไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าน้องๆเป็นคนเรียนดีอยู่แล้วไพ่ฤาษีนะคะเรียนดีเรียนเก่งนะคะเรียนได้ถึงระดับด็อกเตอร์ได้เลยนะคะมันอยู่ที่น้องจะมุ่งมั่นตั้งใจมีแผนยังไงนะคะสำหรับความรักนะคะถือว่าช่วงนี้นะคะบางคนก็ครองตัวเป็นโสดก็ happy กับการที่เป็นโสดนะคะ หรือบางคนก็อาจจะคบหากันมายาวนานนะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแล้วนะคะอาจจะคบหากับคนที่มีอายุมากกว่าเราหรือคบหากับคนต่างชาตินี้ก็ได้นะคะหรืออยู่บ้านเดียวกันนะคะแต่ต่างคนต่างอยู่คนละมุมอย่างนี้ก็ได้นะคะต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวนะคะ หรือบางคนที่เป็นโสดนะคะช่วงนี้ก็อาจจะ มีคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะหรือเป็นคนที่รับราชการนะคะคนในเครื่องแบบทหารตำรวจนะคะมาชอบพอเราหรือคบหาดูใจกันอยู่หรือเป็นคนต่างชาตินี้ก็ได้นะคะหรือเป็น สายการแพทย์ก็ได้นะคะได้คบหากันแบบยาวนานนะคะได้คบหากันในแบบที่ต้องใช้เวลาคบหานะคะไม่ได้ปึ๊บปั๊บรับโชคอะไรอย่างนี้นะคะไม่ใช่นะคะคือคบหากันยาวนานอยู่ใจกันนานนะคะกว่าจะลงเอยกันนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่เมจิเชียนนะคะสำหรับคนวันศุกร์ก็ถือว่าจากนี้ไปนะคะคุณจะได้โชคได้ลาภนะคะหรือมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณในแบบที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะอาจจะเซ้นแรงนิดนึงนะคะช่วงนี้ธุรกิจการค้าก็ถือว่าได้กำไรนะคะเป็นช่วงที่เราได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะอาจจะซื้อมาขายไปก็ถือว่าได้กำไรกว่าที่เราคาดไว้นะคะหรือทำโปรเจกต์อะไรก็ตามนะคะก็ลุล่วงไปด้วยดีนะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่เราก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะตามที่เราปรารถนาตามที่เราถูกใจนะคะหรือบางคนรับราชการหรือทำงานประจำงานอิสระนะคะก็จะได้งานมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะรวมทั้งการเงินโชคลาภนะคะได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอาจจะมีโชคฟุกๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะสำหรับการเรียนนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าน้องเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะแต่มันติดอย่างเดียวนะคะขี้เกียจอ่านหนังสือนะคะหรือเป็นคนที่สมองดีอยู่แล้วไม่อ่านหนังสือก็ผ่านได้แต่ห้ามประมาท นะคะแม่ขุนทองเตือนเลยนะคะห้ามประมาทสำหรับความรักนะคะก็ถือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก่อนหน้าที่จะมาเป็นคู่กันนะคะคุณอาจจะเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะเป็น แบบบุพเพสันนิวาสนี้ก็ได้นะคะก็คบหากันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะสำหรับคนโสดก็เช่นกันนะคะคุณจะได้พบคู่แท้นะคะพบรักแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันในแบบที่เป็นบุพเพของสันนิวาสของกันและกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่พระราชานะคะก็ถือว่าคนวันเสาร์นะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับชีวิตนะคะมีความมั่นคงในชีวิตคุณนะคะมีความมั่นคงในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะ การงานนะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะถือว่า ปังนะคะมีความมั่นคงขึ้นนะคะในชีวิตอาจจะได้ จับงานใหญ่ๆนะคะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ทำนะคะมีคนมาว่าจ้างคุณอย่างนี้นะคะหรืออาจจะได้ติดต่อสื่อสารกับลูกค้าที่เป็นต่างประเทศนะคะมีคู่ค้าเป็นคนต่างชาตินี้นะคะมีคู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นคนต่างชาตินะคะหรือนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายนะคะเกี่ยวพันสื่อสารนะคะกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะก็ถือว่าช่วงนี้การเงินการทองก็ได้เป็นก้อนใหญ่ๆนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะการเงินโชคลาภก็ได้จากการงานนะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าน้องเป็นคนที่เรียนดีนะคะมีความมั่นคงในเรื่องของการเรียนนะคะหลังจบการศึกษาก็จะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศได้นะคะหรือสอบชิงทุนเรียนต่อในประเทศที่มหาวิทยาลัยชั้นนำอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่ามีความมั่นคงคบหากันในแบบที่ช่วยกันดูแลกันและกันนะคะสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวอย่างนี้นะคะบางคนก็ลงเอยกันแล้วนะคะ ต่างคนต่างทำงานเก็บเงินเก็บทองสร้างฐานะก็ถือว่าสร้างฐานะได้เป็นปึกแผ่นนะคะคบหากันแล้วมีอะไรที่ดวงส่งเสริมกัน มากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็จะได้พบเจอพ่อบุญทุ่มนะคะแม่บุญทุ่มอย่างนี้นะคะช่วยเหลือเราในเรื่องของการงานมา support เราในทุกเรื่องนะคะมาช่วยเหลือให้เรา มีแรงสู้นะคะมาช่วยเหลือในเวลาที่เราทุกข์ยากอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีค่อยๆคบหากันไปนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่หนึ่ง ไม้เท้านะคะถือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของการงานนะคะคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการงานของคุณนะคะคุณเป็นคนมีความสามารถไม่ว่าอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามนะคะไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้นะคะการงานทุกๆอย่างนะคะก็ถือว่าล้วนแต่เป็นไปในความสำเร็จนะคะนำสู่ความสำเร็จมาสู่คุณนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ล้วนแต่มีความสำเร็จทั้งนั้นอาชีพการงานอะไรก็ตามนะคะก็ถือว่ามีความก้าวหน้านำพาซึ่งความสำเร็จจากความสามารถของคุณเองนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำนะคะรับราชการหรือซื้อมาขายไปนะคะทำธุรกิจค้าขายงานบริการหรืองานอิสระต่างๆนะคะช่วงนี้ก็จะได้งานที่ดีนะคะให้ความมั่นคงกับชีวิตนะคะถือว่าคุณต่อยอดในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณได้เลยนะคะหน้าที่การงานของคุณก็จะก้าวหน้าขึ้นเป็นลำดับนะคะการเงินโชคลาภก็ได้จากการงานนะคะสำหรับการเรียนนะคะถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะผลการเรียนผลการสอบออกมาปังแน่นอนนะคะถือว่าดีเยี่ยมที่สุดเลยนะคะสำหรับคนที่มีความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะต่างคนต่างทำงานนะคะก็ยังรักใคร่กันปกติเหมือนเดิมนะคะแต่ช่วงนี้อาจจะงานเยอะนิดนึงนะคะหรือบางคู่ก็อาจจะทำงานร่วมกันช่วยกันสร้างฐานะนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้คุณอาจจะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะยังไม่ได้มองหาใครนะคะอยากสร้างความมั่นคงให้ตัวเองก่อนนี้นะคะหลังจากที่มีความมั่นคงแล้วคุณอาจจะเปิดใจนะคะรับใครเข้ามานะคะเป็นคนที่ดีแล้วก็มีลักษณะนิสัยคล้ายๆกันนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ